สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นเหรียญ ลักษณะแปดเหลี่ยมเล็กนะครับ จัดสร้างโดยกรมอู่ทหารเรือนะครับป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ เนื่องในวันอาภากรนะครับ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็น อนุสรณ์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ แห่งการมรณภาพ แห่งการสิ้นพระชนม์ของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ปลุกเสกณวัดสัตหีบนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นรุ่นหอตกนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องหอตกนะครับ คนที่แขวนพระรุ่นนี้ก็รอดชีวิตนะครับ เรียกสั้นๆว่าเหรียญกรมหลวงชุมพรแปดเหลี่ยมรุ่นหอตกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ด้านหน้าเขาจะเป็นรูปเหมือน เสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ ครึ่งองค์นะครับผม นี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ตอกโค้ดไว้ด้านหน้านะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ ลักษณะหันข้างนิดๆนะครับผม นี่ภายใน ตาก็ปรากฏเม็ดตานะครับ สองข้างนี่ชัดเจนนะครับ นี่ลักษณะจะหันข้างนิดๆนะครับ นี่ ไหลผมนะครับ มีร่องไหลผมด้วยนะครับ สังเกตนะครับ นี่ ใบหน้านะครับ หูนะครับ พื้นเหรียญนะครับ จะปรากฏกระแสการปั๊มชัดเจนนะครับ เป็นรัศมีวิ่งข้างๆรอบๆนี่นะครับ นี่เหรียญนี้จะเห็นชัดมากเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะปรากฏเส้น เส้นขนแมวนะครับ เป็นกลุ่มอยู่เยอะๆนะครับ เส้นข้าง นี่นะครับ นี่ ส่งเครื่องราชนะครับ แกะได้มีความคมชัดนะครับ นี่คมชัดมากเลยนะครับ เครื่องราชนะครับ นี่มีความคมชัดลึกนะครับผม นี่ ดูนะครับปกคอเสื้อนะครับมีเส้นคมๆนะครับ คมชัดนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะปรากฏเส้นรัศมีเหมือนกันนะครับนี่สวย ส่วนด้านล่างนี่จะเป็น ลายเซ็นของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับลายเซ็นอาภากรนะครับผม นี่จะปรากฏเส้น วิ่งเป็นเส้นสายฝนนะครับ ชัดเจนนะครับนี่ เล็กๆเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นโค้ดที่เนื้อเงินนะครับต่อโค้ดไว้ด้านหน้านะครับนี่ แบบนี้นะครับโค้ดนะครับ นี่ นี่แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับคมชัดดีนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเขียนยันไว้แบบนี้นะครับ รายละเอียดยันนะครับมีความ ชัดเจนนะครับนี่ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับปรากฏเส้นรัศมีข้างๆแบบนี้นี่ ทำให้พระดูง่ายนะครับ นี่ปรากฏเส้น ขนแมววิ่งอยู่ทั่วพื้นเหรียญแบบนี้นี่จะดูง่ายมากเลยนะครับพิจารณาง่ายนะครับ นี่ ขอไปนะครับเนื้อเงินจะส่องยากนิดนึงเพราะว่ามัน เป็นแววสะท้อนนะครับ นี่ นี่นะครับยันมีความชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับแต่ว่าจะปรากฏเส้นสายฝนวิ่งอยู่ทั่วพื้นเหรียญนะครับ ด้านข้างก็จะปรากฏเส้นรัศมีนะครับ นี่ นี่รัศมีแห่งการปั๊มนะครับจะเห็นชัดนะครับ นี่ส่วนด้านล่างนะครับ สิบเก้านะครับพคนะครับผมสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ นี่ มาดูหูเหรียญนะครับ นี่หูเหรียญก็มีลักษณะปิ้นนะครับชัดเจนนะครับเนื้อปิ้น ด้านข้างนะครับข้างเป็นข้างปั๊มนะครับ นี่กินมานิดนึงแล้วก็มีรอยฉีกขาดเยอะเลยนะครับเหรียญนี้ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับแต่เหรียญนี้ จะฉีกขาดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ต้องเห็นเป็นรอยปั๊มนะครับนี่ นี่นะครับผม เหรียญนี้นะครับเท่าที่พบเห็นนะครับก็จะมีเนื้อทองคำด้วยนะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สุดยอดประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์ก็ที่เป็นเรียกชื่อรุ่นก็ประสบการณ์ฮอตกนะครับผม ก็มีผู้ที่รอดชีวิตจากการฮอตกครั้งนั้นก็ใช้เหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็พิธีการปลุกเสกที่วัดสัตหีบนะครับ เกจิดังร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ อาทิเช่นนะครับ เป็นพระประธานในพิธีก็สมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชในสมัยนั้นนะครับวัดบวรนิเวศนะครับ หลวงพ่อทองกึงวัดเจดีย์หอยนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับหลวงพ่อค่ำวัดวังว่านะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับวัดวัง วิเวการามนะครับหลวงพ่อท้วมวัดปากน้ำชุมพรนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเป็นต้นนะครับผม จริงๆเกจิร่วมปลุกเสกมากกว่านี้นะครับนี่ก็เป็น ตัวอย่างนะครับเบื้องต้นนะครับผม นี่ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ราคาเล่นหาเนื้อเงินนี่ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับเหรียญดีมีประสบการณ์นะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมนี่เนื้อเงินราคายังไม่แพงนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ